สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเครื่องบินกันนะคะ ที่สวนสุขภาพทออค่ะ ดูสิคะ ลำแรกจะเป็นของสายการบินอะไร มีโอกาสได้เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ลำแรกก็คือสายการบินของ airasia นี่เองค่ะ กำลังจะ landing นะคะ ลงที่สนามบินดอนเมืองเราค่ะ อืม สวยนะคะ มาติดๆกันเลยค่ะ ห่างกันประมาณ สิบ นาที ห้า นาที สิบ นาทีได้ค่ะ ลำนี้ก็บินโฉบไปโฉบมาค่ะ <laughs> ดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่แถวนี้ แถวสวนสุขภาพทออหรือมาออกกำลังกาย ก็สามารถมาดูได้นะคะ ภายใน สิบ นาทีก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ คือเหมือนมีฝุ่นละอองเยอะอะค่ะ ท้องฟ้าก็เลยไม่ค่อยสดใส เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศและภาพมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่อีกหนึ่งสายการบินที่เจ้าถิ่นเลยนะคะ สายการบิน airasia เรานี่เองค่ะ ถ้าไม่เบื่อกันซะก่อนเนาะ จะเก็บภาพมาฝากเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ สวยไหมคะ เนาะ สวยงามแหละ ส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบอยู่แล้วไง ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ